สวัสดีค่ะ JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ บ้านอุ่นไอรักนะคะ ของจังหวัดแพร่ค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่านราคาดีก่อสร้างด้วยความใส่ใจเพราะใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังเลยค่ะ แปลงนี้นะคะราคา 2,250,000 บาทค่ะ พร้อมที่ดิน 97 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ครัวไทย 2 ที่จอดรถแบบสบายๆนะคะ หลังสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ ในโครงการกับทานโอนฟรี ดาวฟรีดำเนินการยื่นเรื่องให้นะคะ ยื่นสินเชื่อ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ อยู่เทศบาลทุ่งโฮ้งนะคะ จังหวัดแพร่ค่ะ บ้านอุ่นไอรักแพร่นะคะ 2,250,000 บาท สนใจทักคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อผู้ขายคุยกันได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ส่วนวันนี้ JK โนลาไปก่อน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และแวะมาชมอยู่เป็นเพื่อนกับ JK โนได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ